สมัยนี้ค่าครองชีพและค่าใช้จ่ายมันก็เยอะขึ้นอยู่เรื่อยๆ บางทีการทำอาชีพเดียวคงไม่เพียงพออีกต่อไป เพราะไหนจะค่าห้องค่าโทรศัพท์ก็กินเงินเดือนไปหมดแล้ว การเก็บเงินเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนสาหัสอย่างมาก เพราะเดี๋ยวเรามีรายจ่ายนู่นนี่นั่นเข้ามาเยอะแยะมากมาย จนสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เก็บเงิน ในคลิปนี้แอดมินจะมาแชร์มุมมองเกี่ยวกับการเก็บเงินให้ทุกคนกันครับ Manyframe กรอบรูปสินค้าออนไลน์ มีให้เลือกมากกว่า 500 แบบด้วยกัน เฉลี่ยเพียงกรอบละ 80 สตางค์เท่านั้น ใช้ได้ทั้งการขายของออนไลน์ และ Shopee หรือ Lazada สร้างความโดดเด่นให้กับสินค้าของคุณ และเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ได้ที่ www.manyframe.com ข้อที่ 1 แบ่งการใช้เงิน มนุษย์เงินเดือนส่วนใหญ่พอได้เงินมาปุ๊บก็มักจะใช้จ่ายทันที ลืมคิดไปว่าต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เบื้องต้นให้ลองแบ่งออกเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต้องจ่าย เงินที่เราต้องใช้ต่อเดือน และเงินที่เราต้องการเก็บ การทำแบบนี้จะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้น ว่าสุดท้ายแล้วเราเหลือเงินเท่าไหร่ และเราสามารถตัดอะไรที่ไม่จำเป็นออกไปบ้าง ถ้าไม่แบ่งไว้เราก็จะใช้เงินรวมๆงงๆเหมือนเดิม ข้อที่ 2 ตัดรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือยออก มันอาจจะดูฝืนใจไปสักนิดนะครับกับตรงนี้ แต่ถ้าหากตัดออกไปได้ มันจะทำให้คุณมีเงินเก็บมากเลยทีเดียว เช่น ปกติไปกินหมูกระทะเดือนละ 4 ครั้ง อาจจะลดเหลือเดือนละ 3 ครั้ง ช่วงแรกมันอาจจะยาก พอทำไปสักพักเราก็อาจจะทำได้เองถ้าตั้งใจจริงๆนะ ข้อที่ 3 แยกบัญชีเก็บเงิน การแยกบัญชีก็คือให้เราทำบัญชีแยกไปเลย เช่น บัญชีแรกไว้ใช้จ่ายทั่วไป อีกบัญชีก็ใช้สำหรับเก็บเงินไปเลย แต่ถ้าใครกลัวว่าจะเก็บเงินไม่อยู่อีก บัญชีเก็บเงินก็ไม่ต้องทำบัตร ATM ก็ได้ เพื่อให้เบิกเงินยากๆไง ข้อที่ 4 ทำบัญชีรายรับรายจ่าย การทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะทำให้เราเห็นภาพการใช้เงินมากยิ่งขึ้น และเราจะได้รู้ด้วยว่าเราควรตัดส่วนไหนออกดี ส่วนตัวแอดมินใช้แอป Oh My Cost สำหรับลงรายรับรายจ่ายจะได้เห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 5 ใช้วิธีแปลกๆ อย่างถ้าได้เหรียญมาจะเก็บหมด หรือได้แบงค์50 มาก็จะเก็บเช่นกัน วิธีการเก็บเงินแปลกๆ บางครั้งก็ใช้ได้ผลลัพธ์ที่ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน อย่างเช่น บางคนอาจจะได้แบงค์50 มาแล้วก็เก็บไม่ได้ใช้สักบาท บางคนที่ไม่ชอบพกเหรียญพอได้เหรียญมาก็จะเอาเหรียญไปหยอดกระปุกหมด ข้อที่ 6 ทำอาชีพเสริม สมัยนี้ค่าครองชีพและค่าใช้จ่ายมันก็เยอะขึ้นอยู่เรื่อยๆ บางทีการทำอาชีพเดียวคงไม่เพียงพออีกต่อไป เพราะไหนจะค่าห้องค่าโทรศัพท์ก็กินเงินเดือนไปหมดแล้ว เราอาจจะทำอาชีพเสริมเพิ่มเข้าไปได้เช่น รับทำงานบน Fastwork ขายของออนไลน์ หรือรับจ้างข้างนอกเป็นต้น ข้อที่ 7 ศึกษาพวกความรู้การออมและการลงทุน เดี๋ยวนี้มีกองทุนพวกธนาคารหรือธุรกิจที่น่าเชื่อถืออย่างมากมาย วิธีนี้ก็จะเป็นการต่อยอดจากการเก็บเงินของเราให้งอกเงยเพิ่มเติมได้เหมือนกัน สำหรับตอนนี้ใครที่อายุยังน้อยๆ หรือเพิ่งเริ่มทำงาน แอดมินแนะนำว่าให้รีบสร้างนิสัยการออมตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ไม่งั้นพออายุเยอะๆแล้ว เราจะลำบากเอาได้ และวิธีเหล่านี้ถึงแม้เราจะเป็นมนุษย์เงินเดือน แต่มันก็มีทางให้เราเป็นเศรษฐีได้เช่นกัน สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Marketing in Secret ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ